สวัสดีค่ะเพื่อนๆดูนะคะ หิมะข้างบ้านค่ะ ตก ตกแค่คืนเดียวนะคะ เนี่ยคืนเดียวขาวขนาดนี้นะคะ ต้นไม้ก็ขาวด้วยนะคะ เนี่ย <coughs> ดูรอยอะไรเอ่ยคะรอยอะไร นี่รอยแมวด้วย รอยตีนแมวนะคะรอยตีนแมว เป็นประมาณนี้นะคะประมาณนี้ นี่นะคะเยอะมาก ข้างบ้านในหน้าบ้านค่ะนะมา ถนนก็จะ ว่างๆหน่อยนะคะ แล้วก็เพราะว่าเขาเอา เกลือนะคะ เกลือราด อ่าไม่ใช่นะเอาเกลือราดนะคะก็ถึงจะนั่นได้ นู่นค่ะเสียงนกนะเสียงนก ดูหลังคานะคะหลังคา ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ตกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าฝนมันตกนะฝนมันตก ต้นไม้นะต้นไม้ไปหมดเลยนะคะไปหมดเลย อ่า นี่หน้าบ้านนะเมื่อกี้กวาดไปแล้วนะคะหน้าบ้านนะคะก็ยังไงคลิปนี้ก็ นะคะดูหลังคารถนะคะหลังคารถ นี่ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ นี่ดูต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะสวยมาก ก็ไงก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ